ฮ่าฮ่าฮ่าจางหมิงดูฉันถักผมเปียสิ การสมัครงานของหล่อหยุนเทียนประสบความสำเร็จในเวลาต่อมา สาวงามวายยังไม่ได้อีกเหรอ เดี๋ยวก่อนนะพี่ แต่ดูเหมือนว่า ฉันต้องการจะดื่มน้ำ นี่คือห้องน้ำนะพี่ชาย ฉันติดนิสัยเก่าที่ชอบเป็นคนบ้างาน และฉันก็ไม่คิดจะทำอะไรอย่างอื่นเลยด้วย หล่อหยุนเทียนวงเล็บพี่หวางกลายเป็นหัวหน้าพนักงานด้วยความเร็วดังจรวด อยู่ในหอพักเหรอ บางทีฉันอาจจะได้ข่าวเกี่ยวกับจางหมิง มาแล้วหัวหน้าพนักงานคนใหม่นี่เอง หัวหน้าหลัว นี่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 อาสวรรค์ ตอนนี้ฉันเป็นผู้หญิงแล้ว ดังนั้นสาวๆจึงปฏิบัติต่อฉันเหมือนผู้หญิงคนหนึ่ง เป็นเรื่องที่ดีที่ได้เป็นผู้หญิง หัวหน้ามาแล้วฉลองแล้วค่อยไปอาบน้ำกัน พึก หัวหน้าคุณเป็นอะไรไป ไม่มีอะไรแค่ นี่คือสวรรค์ของแท้ ฮ่าฮ่าฮ่าพนักงานเสิร์ฟตัวเล็กของเราน่ารักมาก ฉันก็อยากกอดเธอเหมือนกันนะ ฮ่าฮ่าฮ่าฉันตายตาหลับแล้ว หือ มีอะไรเกิดขึ้นกับเธอ คงเป็นเพราะแฟนเจ้าเล่ห์นั่นที่สร้างปัญหาอีกแล้ว คราวนี้เรื่องอะไรอีกล่ะ เขามาขอยืมเงินฉัน แต่ปัญหาเขายังมีปัญหากับแฟนเก่าอยู่เลย คนชั่วแบบไหนที่น่าโดนกระทืบตาย ขอฉันดูหน่อย อะไรวะเนี่ย ฉันชอบเสี่ยหลีจริงๆ และทำไมนายถึงไปคุยกับแฟนเก่าล่ะ ฉันก็แค่คุยเฉยๆ ฉันแค่สงสารเธอ ฉันกลัวว่าเธอจะฆ่าตัวตาย เธอรักฉันมาก ฉันไม่รู้ว่าทำไมเธอถึงท้อง แค่ฉันจะท้องได้ยังไง ฉันคิดว่าวันนั้นที่ไปว่ายน้ำและถูมัน มันอาจจะ เธอให้ฉันยืมสามพันก่อน และฉันจะจ่ายคืนให้กับเธอทันทีที่ฉันได้เงินเดือน ฉันจะพาเธอไปที่โรงพยาบาลแล้ว ถ้าเธอรักฉันเชื่อฉันสิ เอ้ย ฉันพูดได้แค่นี้นะสาวน้อย ไอ้เจ้านี่มันหิวเงินมาก ผู้ชายคนนี้ไม่เพียงแต่นอกใจเธอเท่านั้น แต่ยังทำร้ายเสี่ยหลีอีกด้วย เขาบอกว่าถ้าเสี่ยหลีเลิกกับเขา เขาจะฆ่าทั้งครอบครัวของเธอ หัวหน้าทำไมคุณถึงเพิ่มเพื่อนเขา มาดูกันว่าจานข้าวหมูคืออะไร <laughs> เอ้ย สิ้นเดือนเงินก็หมดไปอีกแล้ว หลังจากพิมพ์ไปมาดูเสี่ยวลี่กันดีกว่า เธอเพิ่งได้เงินเดือนและเอาเงินเดือนไปดื่มตอนกลางคืน หือ อู้ ขอเพิ่มเป็นเพื่อนของคุณ ตรงสเปคฉันเลย ผ่าน ทักค่ะพี่ชาย เธอเป็นใคร คุณไม่รู้จักฉันเหรอ ฉันเฉินตัวเอ๋อที่อาศัยอยู่ในจินเฉิงอี้ปินวิลล่า ที่เป็นวิลล่าระดับ high-end ในใจกลางเมืองเหรอ ลืมไปจริงๆหรอ เสียใจจังเลย คืนนี้มาตกลงเจอกันไหม พักในโรงแรม First Class จินเฉิงห้อง Presidential พักในโรงแรม First Class จินเฉิงห้อง Presidential นี่มันขาวสุดๆ รวยแถมสวยด้วย ฉันบวกเลขผิดหรือเปล่า ถ้าฉันจีบเธอได้ฉันจะรวย <laughs> ฮิฮิฮิเมื่อกี้ฉันล้อเล่นน่ะ <laughs> ฮ่าฮ่าโทษที วันนี้ฉันสับสนไปหน่อย <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าดูสิ ฉันคงไม่ทำให้นายกลายเป็นคนโรคจิตหรอกใช่ไหม ข้อมูลการนอกใจของฉันตัวเอ๋อค่อนข้างมีประโยชน์ <laughs> ฮ่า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 ชิว ที่รักฉันมาถึงโรงแรมที่เธอบอกแล้ว ฉันถือดอกกุหลาบสีเหลือง เธออยู่ไหน วันนี้ฉันจะทำเพื่อเธอ ฉันเจาะรูที่ถุงยาง เธอจะได้ตั้งครรภ์ทรัพย์สินของเธอจะเป็นโอกาสของฉัน หนึ่งชั่วโมงแล้วนางนี่ไม่ตอบข้อความ เอ๊ะ เนอะนั่นมันนางนั่น มีผู้ชายคนอื่นแล้ว หมายความว่ายังไง หัวหน้าถ้าทำแบบนี้เขาจะไม่โกรธหรอ ถ้าเป็นเธอเธอจะทำยังไง ฉัน ฉันแค่อธิบายโดยบอกว่าพวกเขาเป็นญาติของฉันหรืออะไรสักอย่าง ผิดแล้ว สิ่งที่ผู้ชายต้องการไม่ใช่การรับรองตนเอง เธอรู้จักเกมแนวโซไหม เกมแนววิญญาณทรมานพวกเขา และพวกเขาต้องใช้เงินเพื่อค้นหาพวกเขา แม้ว่าพวกเขาจะตายก็ตาม เธอรู้ไหมว่าทำไม ผู้ชายก็เป็นแบบนี้ ถ้าเธอไม่ทำให้เขาลำบาก เขาก็จะคิดว่ามันน่าเบื่อ ดูสิ ทำไมล่ะ อิจฉาเหรอ น่ารำคาญ อะไรนางนี่ยังจะหยิ่งอยู่อีก ฮีฉันต้องจัดการกับเธอให้ได้ เฮ้เด็กน้อยจริงๆ การมีผู้ชายวิ่งตามหมายความว่าผู้หญิงที่ฉันชอบนั้นมีเสน่ห์ ไม่ว่ายังไงก็ตามพวกนั้นก็ไม่ดีเท่าฉัน ดีมากเข้าประเด็นได้แล้ว แต่ก็ว่าเธอพี่ชายคนนี้แย่กว่านายมาก รสนิยมเขาต่ำเกินไป ดูสิ ของขวัญสี่หมื่นหยวนนี่น่าเกลียดมาก ฮะ เธออยากให้ฉันให้ของขวัญเธอเหรอ แต่พ่อแม่ของฉันชอบเขามากและบอกว่าเข้าใจกว้าง อืม ทำไมฉันไม่เห็นเลย พ่อแม่ของเธอ รูปนี้ของฉันดูดีไหม ยี่ห้อนี้รถคันนี้ราคาหลายสิบล้าน ฮิฮิอันที่จริงนี่คือรถของคนอื่นที่ฉันตัวเอ๋อใช้ แถมตระกูลของเธอก็ไม่มีเงินจ่าย ไม่ ฉันจะแพ้แบบนี้ไม่ได้ ผู้หญิงคนนี้คืออนาคตของฉัน ความหวังของฉันในการฟื้นตัว ใกล้จะหัวร้อนแล้ว ขอส่งลมสุดท้ายให้เลยละกัน เมื่อถึงจุดนี้นายคงไม่คิดถึงช่องโหว่เชิงตันกะอะไรแล้ว ท้ายที่สุดแล้ว เป็ดที่ถึงจะงอยปากก็กำลังจะบินแล้ว ฉันอยู่ที่โรงแรมชั้นบน เขาอยากจะลากฉันขึ้นไป แต่ฉันไม่อยากไป เออ นายเก่งที่สุดตั้งแต่ที่ฉันเคยเจอ นายคุยกับฉันตลอดเวลา เราดวงสมพงษ์กันแน่นอน ว้าว โชคดีที่ผู้หญิงคนนี้ติดตั้งเครื่องส่งสัญญาณบนโทรศัพท์ของหลี่เดฟาไว้ ไปที่โรงแรมรอยัล คนขับซิ่งไปเลยครับ สามสิบนาทีต่อมาถึงโรงแรมรอยัล เดฟา ตัวเออ หัวขโมยความรัก เธอคือผู้หญิงของฉัน ฉันไม่สนใจว่าเธอจะมีคนอื่นไหม เขาสามารถครอบครองร่างกายของเธอได้ แต่วิญญาณของเราจะเป็นหนึ่งเดียวกัน หัวขโมยความรัก นี่เธอนอกใจฉันเหรอ ฉันไม่รู้จักเขาเดฟา ไม่รู้จักเหรอ หรือว่าเธอแอบคุยกัน รปภพาตัวไป เดฟานายเชื่อฉันสิ เธอโกหก ฉันไม่ ฉันรักเธอ ฉันรักเธอตลอดไป หัวขโมยความรักของฉัน <laughs> ไม่ ผู้หญิงคนนี้สัมสอนและอันตรายมาก ฉันไม่มีโอกาสที่จะหันหลังกลับแล้ว ต้องลงมือเดี๋ยวนี้ แสดงตัวให้ของขวัญ กินยาเข้านอน ตั้งครรภ์ ทั้งหมดในคราวเดียว นี่เป็นโอกาสเดียวของฉัน เกือบจะถึงเวลาแล้ว ถึงตาเธอแล้ว เสี่ยวลี่ ฮะ จู่ๆพ่อของฉันป่วยหนัก ไม่มีเงินจ่ายค่ารักษาพยาบาล ฉันอยากตาย ทำยังไงดี อยากโดดตึกแต่ปล่อยเธอไปไม่ได้ ปิดเน็ต คุณลุงป่วยหนักเหรอ ใช่ พ่อของฉันกำลังจะตาย ค่ารักษาพยาบาลเท่าไหร่ หนึ่งแสน ถ้าซื้อกระเป๋าและเครื่องประดับให้เป็นของขวัญราคานี้ก็น่าจะได้นะ ฉัน ฉันจะมีได้ยังไง เฮ้ย ก็จริง มันไม่มีประโยชน์สำหรับฉันที่จะมาขอเรื่องยากๆกับเธอ ฮึยายสารเลว เธอเป็นแค่ผู้หญิง มันง่ายมากที่จะพาเธอออกไปหาเงิน ก่อนอื่นให้ข้อตกลงที่ดีแก่เธอ และหลอกให้เธอยอมออกไปข้างนอกและหาเงิน เฮ้อ มันต้องใช้เวลาสักหน่อย ที่รักฉันเกลียดของแบบนี้มันน่าขยะแขยงมาก ถ้านายไม่มีเงินลองไปสถานที่นี้สิ นายจะได้เงินหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องทำให้ได้เงินเร็วๆ แต่เสี่ยวลี่ฉันมีเพื่อน ถ้าเธอมีเส้นสายในคลับ เธอก็สามารถยืมเงินจากสาวๆได้ แล้วฉันจะจ่ายคืนยังไง แค่ดื่มกับเขาออกไปเที่ยวกับเขา เธอจ่ายคืนทีละครั้งมันเงินเยอะมาก และเธอสามารถจ่ายคืนได้ตลอด ฉันใกล้จะหมดสติแล้วเสี่ยวลี่ เธอคือผู้หญิงที่ฉันรักมากที่สุด ฉันไม่ไหวแล้วจริงๆ ก็ได้ แล้วจะพาฉันไปที่ไหน ที่นี่ไง อ่ะ รีบหน่อย คุณติง ฉันพาคนของฉันมาแล้ว โอ้ คุณมาเร็วจริงๆ สัญญาอยู่บนโต๊ะ มากดลายนิ้วมือของคุณ มาเลยกดลายนิ้วมือของเธอ เดี๋ยว คุณเป็นผู้ค้ำประกันของเธอ และจะมีผลก็ต่อเมื่อนายกดมันเท่านั้น ฮะ แต่ไม่เชื่อฉันเหรอ งั้นก็ออกไปซะ ฉันมีอย่างอื่นที่ต้องทำ ฉัน ฉันไม่ แต่เธอเป็นคนยืม ทำไมฉันต้องกดลายนิ้วมือ ที่รักเขาชวนฉันไปเที่ยวซันย่าแล้ว ฉันจะออกเดินทางทันที แต่ฉันก็ยังอยากอยู่กับนาย ครั้งสุดท้ายที่เราพบกัน ฉันคิดว่านายหล่อมากและอยากจะไปโรงแรมกับนาย อะ อะไรนะ ตอนนี้ยังไงก็ต้องกด มันเป็นแค่เงินกู้ จะกังวลไปทำไมว่าจะไม่มีเงินพอคืน เรียบร้อย เอาเงินมาให้ฉัน เอ๊ะ เมื่อกี้คุณอ่านไม่ละเอียดเหรอ ให้ฉันอ่านให้ฟังหน่อยไหม ฉันชื่อจางโหมโม วงเล็บคนขี้โกง สินเชื่อสมัครใจหนึ่งแสนดอกเบี้ย สิบเปอร์เซ็นต์ ผู้รับเงิน เสี่ยวลี่ วิธีชำระเงินกู้ ส่งแรงงานไปพม่าขุดหยก สามสิบ ปี ขุดหิน สามสิบ ปี อะไรนะ ไม่ ไม่จริง เสี่ยว เสี่ยวลี่ ไม่ ฉันจะไม่ไป ไม่ คนสวย ถึงฉันจะเป็นผี ฉันก็จะไม่มีวันปล่อยเธอไป ถ้างั้นก็ไปเป็นผีซะเถอะ ขอขอบคุณในครั้งนี้นะคุณติง ไม่ครับ ธุรกิจของพี่หวางคือธุรกิจของผม ขอแสดงความเสียใจด้วยพี่สะใภ้เขาเคยบอกไว้ว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นสามารถขอความช่วยเหลือจากพี่ได้ คุณซื่อสัตย์จริงๆ ถ้าไม่ใช่เพราะพี่หวาง ฉันคงตายไปแล้ว เนื่องจากคุณเป็นผู้หญิงที่เขารักมากที่สุด ฉันจะไม่ลังเลเลยที่จะช่วยคุณ ขอบคุณ ครั้งต่อไปฉันจะเลี้ยงอาหารข้ามคุณ ครับน้องสะใภ้ผมยินดี เอ่อ คือ ขอบคุณนะคะหัวหน้า ฉันไม่รู้จะขอบคุณยังไงจริงๆ ขอบคุณฉัน สิ่งที่ฉันทำมีการตอบแทน ฉันต้องการตรวจสอบข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับหัวหน้าจางหมิง ก่อนอื่นช่วยฉันสำรวจบ้านของเขาก่อน อย่างที่สอง เธอต้องร่วมมือกับฉันทุกครั้งทุกการกระทำของฉัน เออ แค่พูดมาเราก็จะทำ